ครับท่านผู้ชมมื้อนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสองสายฟ้าพารวยเนาะครับผม มื้อนี้ก็มีโอกาสได้พาท่านผู้ชมไปติดตามเบิ่งแนวทางโชคลาภกับ ปู่วัดหนึ่งเนาะครับ วัดแห่งหนึ่งนะครับผม ปู่เพิ่นก็ว่าอั่น ปู่เพิ่นก็มีสูตรเนาะครับเนาะ กับปู่นี่แหละว่าซั่น เป็นข้าวซาว่าเคยให้เลข เจ็ดตัวว่าซั่นครับผม ก่อนที่ไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สายฟ้าพารวยนำเด้อครับ ผมครับ ไปฟังนำกันครับว่าปู่เพิ่นสิว่าจังไดเนาะครับ ผม บ่ปู่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนดิอย่าพาบอกดิ
ฮะ บ่นั่นแม่นั่นแม่วงนั่นน่ะ
บ่บ่บ่เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอก
อยู่มือพระพิฆเนศบ่ครับ
เออให้เป็นดอกบัวดอกบัวนี่สิดอกสองดอกเพราะว่าอันนี้มันที่เป็นเฮ็ดลานถ้ำถ้าขันเทียดคือเก่าเขาบ่เฮ็ดเขาบ่ออกน้ำจักบาท
โอ้ สี สีให้หนูนี่บ่
เออ
เฮ็ดหยังก่อ
เฮ็ดดอกบัวแม่เป็นวงนี่แม่ดอกบัวจากว่าดอกบัวสีขาวนี่
ค่ะ
มันดอกละร้อยนึงเด้นี่
ค่ะ
แล้วเรา
ค่ะ
นั่นแหละ
เฮ็ด
โยน
ถ้าเป็นปูนนะเป็นปูน
ผมเอามาให้ดอก
นี่เป็นปูน
ครับ
เออเป็นปูน แล้วก็ยิงน็อตลงไปแล้วก็นั่น
โยโยเดี๋ยวเอามาให้เลยครับ
แล้วก็ใส่ดอกบัวเข้าไป
อืมมันก็เป็นดอกบัวงาม้สีงามเจ้าก็เสียในนี้สงไหล
โอ ค่ะ
เพราะเขาเจ้าเฮ็ดผิดนั่น
ได้ได้ได้
อืม
ซื้อซื้อหยังมาเนี่ยเอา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 ตั้งเงินมาถวายบ่
เอา
ก็ปูนบ่ครับ
เอาหยังเสี่ยวหยังเนี่ยหนูเสี่ยวมาให้
เอา มันมันบ่บหลายปานนั้น
เอาเอาปูนเอาอย่างเดียวผมเขียนมาให้ครับ
พูดไปสอบพูดดิ
เสียเสียนั่นบ่เสียเอาปากกา
นี่แล้วบ่เลย
มันเขียนใส่มือจังได๋เนาะเขียนเขียนเลขให้เนาะบ่ให้
เอาก็เอานั่นแล้วเขียนใส่มือเนาะ
บ่ให้ลงบ่ให้ลงเฟซเอามานี่มาเบิ่งมาเบิ่งเลขนั่นน่ะงวดนี่
เอาไทยตะมือผมได้เหรอปู่ก็ไทยตะมือได้เหรอ
ฮะ ฮะ
ไทยตะมือได้เหรอไทยครับไทยลงตะมือผมนี่แล้ว
ของเจ้า เอากัน
นี่หยังบ่ได้บ่เขียนใส่มือได้ไปเอา
บ่
เอา
กระดาษมาเขียน
ล่ะ
เอาก้อนหมูรถนี่
นั่นน่ะก่อน
เอาเจ้าเฮ็ดนี่จะเต็ม
ตอนแรกมาเบิ้งนี่
บ่เจ้าเจ้าใส่มือซะบ่
เอาใส่มือรถเนาะมันจะเรียก
มันสิบ่ออกมันบ่แม่นแนวเขียนใส่มือดอก
อ่า บ่ มันบ่ได้เขียนใส่มือจักเที่ยเด้อ
เนาะมันบ่แม่นดอกว่าเป็นว่าเป็นมือจะไปจับหยังมา
อืมเบิ่งเบิ่งเด้ออันอันนั้นเพิ่นบ่เฮ็ดเด้อ อันนี้อันโซ่ว่าย้อนบากนำกันนี่ซื่อได้สิให้เบิ่งซื่อเด้อมื้อนี้ให้ไปกับเจ้าหลวัน
สกปรก มือจะไปจับหยังมา
พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาสาธุภาสักยมุนีวงศ์ข้าพเจ้าเป็นพระสงฆ์รุ่นใหม่ สองพันหกร้อย กว่าปีมาแล้ว วันนี้หรือเมื่อวานนี้ข้าพเจ้าขอพิสูจน์ด้วยวาจาสิทธินี้ ว่าปัญญาจิตตังเสมหังพัฒนังเสหมิโตนมะเสวิตังวรังวาปัญญาจิตตังเสมหังพัฒนังเสหมิโตนมะเสวิตังวรัง พุทธกดีธรรมกดีสังฆกดี พุทธเป็นเศรษฐีธรรมะเป็นเศรษฐีผู้ใดเห็นผู้ใดมีโชคมีลาภจงเกิดประสิทธิผลผู้ใดเห็นแล้วจงเป็นเป็นผู้มีโชคมีชัยผู้เห็นแล้วผู้มีโชคมีลาภจงประสิทธิภาพเถิด ขอบุญญาบารมีทัศสาบารมีข้าพเจ้าไม่เคยเขียนใส่มือจากเทียเด้อ เทียแรกเด้อ เอา เอา คือว่านั่นว่า <laughs> เอา ได้ละ
อืม
นี่คือว่าชมพู่ชมพู่มันเอิ้นลูกเรา
เอ้า
<laughs> ได้ชมพู่ชมพู่
ครับผม
มันเอิ้นลูกเรา อ๋อ
เดี๋ยวมันก็ขึ้นห้อยนั่นครับ
โอ้ยเราก็สิมองผิดแล้วเนาะ
มันเห็นไปตัวแล้วนี่
นะ
โอ้ย ว่ามันได้ซี่ได้หาหรือบ่
ฮะ ได้ยัง
พ่ออยู่แต่โดนโดนพุ่น
ไม่ยัง
พ่อ ปูน
เอา
แต่ลงอุโบสถอยู่สว่างนี่พ่อ
เออ
พ่ออยู่อุโบสถนี่ หาตัวนี่ป่ะครับ
มาหาจังได วันที่หนึ่งก็มาหกตัวตัวเนาะ
หกตัวที่เปิด
ส่วนเราได้ขอไปเราได้ขอบอกพระภูมิมาได้
ครับ
มันจะลงเฟซดอกนะมันจะเห็นบอกวันบากนะ
ครับผม
ขันจะลงเมื่อน คือท้าทายเลยวะ
เอา
งวดนี้ไหม
หาไทยเนาะครับเนาะ
โอ้บ่บ่ได้ท้าทายเด้
โอ้อันตรายเนาะปูเนาะเรียกกันงามดิ
ว่าคอยเป็นพระนุ่มมันเก็บตัวมันจะสิ
เห็นเฮ็ดอยู่ตะกี้นั่นนะ
บ่เลยเป็นพระนุ่ม
บ่เห็นไปเฮ็ดอยู่ปูนมีสูตรอยู่เด้
มันเป็นธรรมดาบ่เนาะเจ้ามือย่านข่อยนี่ล่ะผู้เจ้ามือย่านไทยรัฐมันจะไปไสแต่จี
สูตร
มันอยากว่าฟังในหามลงได้นี่เห็นได้เบิ่ง นี่รางวัลที่หนึ่งงวดนี่มันมามันเป็นจังซี่นี่ไปผ่านเลยไปผ่านนี่มือไว้นี่ ถ้าเห็นจังซี่บ่บอกดอก ถ้าคันมองเห็นนี่เจ้าสิเห็นเจ้าสิตะลึง รังนกถ้วยทองก็เห็นบ่เกิดขึ้นมาบ่เห็นซ้ำเจ้าหางนกถ้วยทอง
เป็นแนวใด
นี่มันมามันมาจังซี่นะหันงวดนะหัน
รังนกสวยทอง
มันมาจังซี่นี่ นี่มือมือเลขออกได้เนี่ย มือเลขเลขบ่ออกมันมาจังซี่ นี่มันนี่ นี่แหละอาจจะ นี่ก็ได้กับนี่ล่ะ
ห้าศูนย์บอกงวดว่าหันนี่
เออนี่มันขึ้นมาจังซี่แหละ ห้างนกถ้วยทอง
อันนี้งวดใดค่ะ อันนี้งวดนี้บอก
อัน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 มันมามันมาก่อนตัวนี้
อ๋อค่ะงวดที่แล้วเนาะอันนี้อันนี้งวดนี้เนาะค่ะ
อืมอืม อืม มีฮอดสิบสี่งวดเจ้าก็เขียนไว้อยู่มาแต่บันบัก มันขึ้นมาเองเห็นเจ้าแต่ลึงพุ่นแล้ว มันยังเห็น
ไม่ครับปู ไม่กินครับ
เห็นกันนะเว้ยเอามาตั้งนั้นกันนะ
เอาเขียนเขียนอันเขียนบอกว่าอันอันใดแน่น
บ่ละเขียนสองซานี่ละ
อัน
นี่เดี๋ยวสองตัวมัน
รังนกถ้วยทองที่
เออนอนตัวท่อง
ใส่สติวิจารณญาณที่เก่าแล้วเนาะ
เออวันนี้ก็ มันเป็นตัวขอบเด่นนี่ มันมันตัวรอดเด่นนี่ น้ำมะรวยรวย อ๋อเขียนผิดผมก็เขียนรุดแล้ว อ๋อมันเขียนอยู่นะ <laughs> สมัยในแฟนก็จะหัวขวนเลยตัวนี้มันสงสัยตัวนี้เขาอ่านออกอยู่ตัวนี้มันเป็นตัวสอตัวสอได้นี่ อันนี้ตัวดอเด็กนี่ มันเป็นเศรษฐีนะ นามะรวยรวย
แม่นบ่ครับ
เศรษฐีนะ ไม่แต่นั้นละ <laughs> ตอบไปดิ นี่
งวดงวดนี้จะมีแม่นบ่ครับงวดนี้
นะ
รางวัลที่หนึ่งงวดนี้วะ
ไว้นี่แหละมันมาเสร็จแล้ว
บ่ปู ป้าเหล็ก อันตรายเนาะครับเนาะ
นี่แล้ว นี่นี่แหละพระเคยบอกเรียกเกตตัวสมัยตะตะกี้ องค์น้องโง่ก็เจ้าอยู่นี่แหละ
ครับผม
ปันว่าเล่นไปแล้วเป็นโยมก็เคยได้ของตัวคือกัน ของตัวเปคือกันแต่ว่านี่ผ่านบ่ทุกวัน แต่เลขสองตัวมั้งแต่ว่าอันนี้อันนี้ก็ขึ้นนั่นสิละอันอันไม่แย่ๆขึ้นได้เนี่ยจะปากแย่ๆ
ครับผม
อันนี้ก็ไม่แย่ๆขึ้น แต่ว่านี่นี่งวดหนึ่งหันเบิ่งได้ห้างนกเสือทองมือสุดท้ายที่ตัวใดยังมาพิสูจน์อีก
ครับผม
ไม่เห็นดอก
ใส่สติวิจารณญาณที่เก่าแล้วเนาะ
เออ อันเจ้าเห็นเจ้าสิตะลึงเลยพอดีก็อยากได้
ครับ
ห้างนกอันนี้
สนับสนุนรัฐบาลนุ่นพุ่นละ
บ่บ่เคยเห็นได้มื้อนี้บ่เคยเห็นเลยเกิดมาเสียวเห็นคนตาลอกพรรษาจังเบิ่ง มันมาแต่ปลายไม้ตกลงมา
ครับผม
เคยเห็นไปเจ้าห้างนกเสือทอง บ่เห็นบานนี่แหละเจ้า
มันก็เป็นเรื่องของความเสียส่วนบุคคลเนาะปู่เนาะ
ไม่เห็นเจ้าตะลึงพุ่นแล้ว
แม่นบ่ความเสียส่วนบุคคล
เออแต่ว่าคันเห็นเจ้าตะลึงเลย
ใส่สติคือเก่าแล้วเนาะ
เยี่ยมบ่เจ้าตะลึงเลยห้างไหนห้างนก อยากได้เด้หลดแล้ว เอามันเคยถอยท้องแต่ว่าอันมันหลุด มันหลุดมันมันจะเป็นจังซี่เหรอมันจะเป็นเมืองอะไรท้องมันจะเป็นมันจะหลุดมาจากงาไม้ แต่ว่ามัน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 เป็นห้างของถวยเงิน อันนี้สีเงินเลยเจ้าเห็นเจ้าตะลึงเลยหันบอกก็มาออกเดี๋ยวนี้คนตะลึงเลย
ผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้สายฟ้าพารวยนำเนื้อครับผม ครับขอบคุณครับ